สวัสดีครับ ร้านคาจูนพระรามสามนะครับผมนะครับ เราเป็นตัวแทนที่หนึ่งนะครับที่ติดไฟ แอล อี ดี นะครับของ GPNE นะครับผมซึ่งไฟตัวนี้มันสว่างมากๆ ใครสนใจเข้ามาติดได้เลยนะครับผมร้านเรานะครับส่วนใหญ่แล้วจะดูแลเรื่องเครื่องเสียงฟิล์มเป็นหลักนะครับอ่าแล้วก็จะมีพวกกล้องบันทึกหรือว่าประดับยนต์ต่างๆนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจก็เข้ามาได้เลยนะครับผม การเดินทางนะครับถ้าเดินทางมาจาก อของเราเนี่ยจะอยู่บนถนนพระรามสามถ้าเดินทางมาจากคลองเตยเนี่ยนะครับจะเลยซอยพระรามสามยี่สิบมาสองร้อยเมตรครับนะครับผมแต่ถ้ามาจากทางท่าพระเนี่ยก็ต้องรบกวนไปกับรถตรงโฮมโปรนะครับแล้วก็วนกลับมานิดเดียวก็จะเจอร้านเราแล้วครับ ช่องทางการติดต่อนะครับสามารถเข้าไปใน Facebook นะครับ search คำว่า ซี ที เอ เอ็ม บี นะครับผมหรือโทรศัพท์มาได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สี่ เก้า ห้า หนึ่ง นะครับ เรายินดีให้บริการตลอดครับผมขอบคุณมากครับ